ครับ เอฟ ซี ครับคันนี้นะครับใส่โช้ค Profender Mono นะครับอันนี้เขาเรียกว่า twin tube นะครับถ้าเป็น monotube จะเป็นกระบอก
เดี๋ยวสิบเก้าว่าอะไรเบียร์ไม่คัง
สแตนเลสนะครับอันนี้ถ้า twin tube นะครับมันจะปรับได้นะครับนี่ครับมีตัวปรับ
ไม่คังใส่อยู่บ่
ปรับหนึบปรับ ตามใจชอบนะครับตัวนี้ปรับได้นะครับ ปรับได้สี่ระดับนะครับ
ใส่โชคหลัง
เดี๋ยวดูโช้คหลังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ผมจะใส่โชคหลังแล้ว
ใส่โช้คหลัง
ผมไม่มีงาน
อ่าไหนดูดิโช้คหลัง โอ้
โชคหลังก็สวยนะครับ
นี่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 ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยแล้วนี่วิธีปรับ นี่ครับนี่ครับ ไปถือไว้ถือไว้ นะครับ แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งครับที่เพิ่งทำเสร็จไปนะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ Fortuner คันนี้เขาใส่ monotube นะครับ คันนี้ใส่ monotube นะครับ นี่ครับ คันนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ช่างวัด คันนี้ขับนิ่มไหม
นิ่มสิ
โอ้โห โช้คตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยของดีนะครับของดีนะจันเซอร์วิสนะ
นี่ดิ
ตอนนี้นะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเป็น monotube นะครับ เป็นโช้คอย่างดีนะครับ ช่างวัดตอนนี้เหลือรถตั้งศูนย์อีกประมาณ ยี่สิบคันไหวไหม โอ้ เหลือยี่สิบคันนะตอนนี้ตั้งศูนย์ ตอนนี้ทำไปแล้วห้าสิบห้าคันเด้อ วันนี้ทำไปแล้วห้าสิบห้าคัน ไปไปดูโช้คหลังกัน นี่ครับโช้คหลังนะครับ โช้คหลังนะครับเป็นโช้ค Profender นะครับ นะครับ อันนี้ สติกเกอร์ติดฝั่งนู้นนะครับมันจะอยู่ด้านคนละข้างนะครับ สติกเกอร์มันอยู่คนละฝั่งนะครับมีมีฝั่งนี้ อ่ะแล้วก็ หน้าตัวนี้แน่นอันนี้แน่นแน่นแน่นข้างบนแน่นนะครับ ตรวจงานเรียบร้อยนะครับใช้ได้นะครับ ข้างหน้าก็เรียบร้อยข้างหลังเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เอ่อตั้งศูนย์เสร็จก็กลับบ้านนะครับและส่วนยางก็เป็นยางโอตานี่ครับ วันนี้ยางโอตานี้ออกไปประมาณเกือบห้าสิบเส้น ก็คันละสี่เส้นอ่ะ <laughs> สิบคันก็สี่สิบเส้นแล้ว ครับเพราะวันนี้ยางโอตานี้ออกไปทั้งหมดสิบกว่าคันนะครับ บอกเลยว่าโอ้ เอฟ ซี เข้ามาใส่เยอะมากเลยครับ นะครับคันนี้นะครับ โช้ค Profender คันนี้ค่าลงค่าแรงฟรีนะครับ ค่าติดตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นิดๆนะครับ นะบอกเลยว่าราคาไม่แพงนะครับ ใครจะได้โช้คแบบนี้ก็มาที่ร้านจันเซอร์วิสนะครับ แล้วก็มิตซูไททันคันเมื่อกี้ก็จะมาเปลี่ยนพอดีวันนี้มันห้าสิบห้าคิวแล้ว
ไม่ทัน
ทำมันทันไม่ทันแต่ว่าเสร็จประมาณทุ่มหนึ่ง ก็เลยแจ้งกันไปว่าวันหลังเขามาทำแล้วกัน วันนี้ก็เอาแค่แม็กกับยางไปก่อนนะมิตซูไททันคันเมื่อกี้อยากได้โช้คอยู่นะครับไป remap มานะครับ อาช่างจัดการเอารถลงเลย เรียบร้อยครับเอารถไปลอง
ก็คู่เท่าไหร่
ฮะ
คู่เท่าไหร่
ตัวนี้โช้คสี่ต้นหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
สองต้นเนี้ย
พร้อมติดตั้งก็นะครับคือคืออย่างนี้นะครับ ถ้าใครที่มาใส่โช้คอย่างเดียว ราคาก็ตกประมาณนั่นแหละเกือบเกือบสองหมื่นถ้าเปลี่ยนยางด้วยนะครับ เปลี่ยนโช้คด้วยเราก็จะลดให้อีก
อันนี้มันโช้คนิ่มใช่ไหม
นิ่มด้วยแล้วก็หนึบด้วยแล้วก็ save เรื่องการกินยางเป็นบ้างๆ ข้อดีของโช้ครุ่นนี้นะครับเจ้าของรถฟังเด้อหนึ่งนะครับ รักษาหน้ายางไม่ให้กินยางเป็นบ้างๆนะครับ ถ้าโช้คไม่ดีกินยางปุ๊บยางเสียเปลี่ยนยางใหม่เสียเส้นแพงกว่าเปลี่ยนโช้คอีก ข้อดีที่สองนะครับ การเข้าโค้งมันไม่ย้วย ไม่หลุดโค้ง safety เราด้วย
ไม่ร่อนร่อนไหม
ข้อดีที่สามคือไม่แข็งกระด้างนะครับ แล้วก็นุ่มคนนั่งไปด้วยก็สบาย ความปลอดภัยก็ดี คือข้อดีมันเยอะ แต่ข้อเสียมีแค่ข้อเดียวคือ หาเงินซื้อหาเงินมาทำมันลำบากนั่นแหละข้อเสียครับ
ไม่เวลาเราขับร้อยขึ้นไปนี่เวลาทางไม่เรียบนี่มันมัน
มันมันมันจะมันจะมันจะเกาะมันจะโดด
ไม่ร่อนเลย
ไม่ร่อนแน่นอน
อืม
โช้ค Profender ตัวนี้เสน่ห์ของเขาเลยนะ ยิ่งเร็วยิ่งเกาะถนน
อ่า
แล้วก็รอยต่อแบบปื๊ดไปเลย
อ่าเวลา
เดี๋ยววันนี้พี่เขาได้ใส่ไปแล้ว เอาไปขับวันนี้ จะรู้เลยว่า
อืม
โอ้ยรู้งี้ใส่ตั้งนานแล้ว รู้งี้
เพราะว่าของเก่ามันของเก่ามันโดด
มาใส่ตั้งนานแล้ว ครับ
เดิมเดิมมันจะโดด
ร่อนไหมของเดิม
เอาง่ายๆ
ถามว่าร่อนไหมมันก็ไม่ร่อนแต่มันโดด
อีกอีกคันหนึ่ง Fortuner ป้ายแดงออกมาได้สามวัน ผมขับไปทางไกลบุรีรัมย์นะ กลับมาผมเป็นไข้เลย
อืม
แข็ง
แข็ง
อืม
คือ Profender ไม่ใช่ Profender อ่า Fortuner ตัวนี้
ตัวมันแข็งอยู่แล้ว
นะ Fortuner ตัวนี้เขาไปผสมกับ จี อาร์ Sport เอาโช้ค จี อาร์ Sport เครื่อง สามพัน มาใส่รถ Fortuner ตัวแรก แล้วทีนี้ทำให้โช้คมันแข็งเกินไป
อืม
สปริงก็แข็ง คือเดิมๆอ่ะอ่า Fortuner Legender ตัวธรรมดา สปริงจะเป็นสีดำ
อืม
แต่นี่เขาสปริงสีแดงของ จี อาร์ Sport แล้วก็โช้ค จี อาร์ Sport เพื่อจะมาใส่กับรถคันนี้ เพื่อจะให้มันวิ่งดีเกาะถนนดี แต่แล้วมันดีเกิน
อืม
มันแข็ง พอแข็งแล้วคนขับมันรับไม่ได้ สุดท้ายผมเปลี่ยนออกหมดเลย ผมเปลี่ยนโช้คสี่ต้น เปลี่ยนยางแม็กเปลี่ยนยาง แล้วก็เปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอน คือผมทำครบเลย จบทีนี้ก็สบายแล้ว ทำแล้วต้องทำให้มันถึงอ่ะ ถ้าทำไม่ถึงเราก็เมื่อย อ่ะดูเดี๋ยววันนี้ เอฟ ซี มาแบบต่อเนื่องเลยนะ ตั้งแต่พี่มาเก้าโมงครึ่งเป็นไงบ้าง
เก้าโมงครึ่ง
เห็นรถเข้าออกกี่คัน
ก็ตอนผมมาก็รถเต็มแล้ว <laughs>
ตาลายแล้ว ใช่ หาที่จอดก็ไม่ได้
เออ
บางคนมาเว้ยรถเต็มแล้ว ไม่ทำดีกว่ากลับบ้านเถอะเอ้ยไหนๆก็มาแล้ว เดินเข้าไปถามดีว่าตอนนี้ถึงคิวไหนแล้ว เข้ามาถึงคิวที่สี่ โอ้ สี่สิบ <laughs> แต่พี่เขาก็รอนะ
รอครับรอ
เออ
ก็มันก็ถือว่าไล่รถออกได้เร็วแล้ว
ก็ห้าสิบคันวันนี้ถือว่าเร็วนะ
อยู่ที่งานมากงานน้อยด้วย
ใช่ ไม่ใช่งานง่ายนะ แต่ละคันยากนะ เปลี่ยนโช้คสี่ต้นสิบนาทีเสร็จไหม
มันไม่เสร็จอยู่แล้ว
มันไม่เสร็จ นะทั้งเปลี่ยนยางด้วยเปลี่ยนโช้คด้วยตั้งศูนย์ด้วยเพราะรถคันนี้ตั้งศูนย์กี่เที่ยวรู้ไหมสามเที่ยว สามเที่ยวเที่ยวละห้าร้อยก็พันห้าแต่ผมไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวเลย ตั้งฟรี อันนี้ก็เสร็จแล้วเข้ามาเข้ามา ก็ตั้งศูนย์นะครับ โอเค